แก้ปวดได้อย่างตรงจุด นวดรักษากล้ามเนื้อมัดลึกที่ Refreshy Clinic การนวดรักษาโดยการกดจุดสัญญาณนะคะ จะเป็นการใช้นิ้วหัวแม่มือนะคะ กดรักษาไปที่บริเวณกล้ามเนื้อตามกายวิภาคศาสตร์และสรีรวิทยาค่ะ หน่วง เน้น นิ่ง ลงน้ำหนักอย่างนุ่มนวลและเหมาะสมตามกล้ามเนื้อค่ะสำหรับจุดแรกนะคะ จะเป็นการกดพื้นฐานบ่านะคะ โดยเราจะกดบริเวณบ่าแล้วก็พื้นฐานโค้งคอนะคะ โดยจะเป็นการคลายกล้ามเนื้อบ่าได้ดีค่ะ จุดที่2นะคะจะเป็นจุดบริเวณกล้ามเนื้อไหล่นะคะ เป็นกล้ามเนื้อสีข้างนะคะ บริเวณนี้นะคะจะส่งเลือดและความร้อนเข้าไปเลี้ยงบริเวณข้อไหล่ค่ะ ช่วยเพิ่มองศาการเคลื่อนไหวข้อไหล่ได้ดีค่ะ จุดที่3นะคะจะเป็นกล้ามเนื้อบริเวณรอบขอบสะบักนะคะ กล้ามเนื้อบริเวณนี้นะคะเขาจะมีหลายชั้นค่ะ จะมีชั้นที่ปกคลุมแล้วก็เป็นชั้นลึกนะคะ โดยกล้ามเนื้อที่มีอาการปวดบ่อยๆนะคะ จะเป็นกล้ามเนื้อชั้นลึกบริเวณขอบสะบักด้านในนั่นเองค่ะ จุดที่ 4 นะคะ ทางแพทย์แผนไทยเรียกว่าจุดสัญญาณศีรษะด้านหลังนะคะ จะบังคับเลือดและลมนะคะ เข้าไปเลี้ยงบริเวณกระบอกตานะคะ ท่านใดนะคะที่มีอาการหน้ามืดวิงเวียนตาลาย จุดนี้นะคะจะสามารถรักษาอาการดังกล่าวได้ค่ะ และนี่นะคะก็คือการนวดกดจุดมัดกล้ามเนื้อชั้นลึกนะคะที่ Refreshy Clinic ค่ะ ในครั้งแรกของการรักษานะคะ จะรู้สึกเบาแล้วก็สบายตัวขึ้นเลยค่ะ หากใครนะคะที่มีอาการปวดตามจุดสัญญาณที่เรายกตัวอย่าง หรือว่าจะเป็นบริเวณอื่นๆนะคะ สามารถเข้ามาตรวจประเมินอาการฟรีได้ที่ Refreshy Clinic นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาขาขอนแก่นหรือสาขาอุดรธานีเลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ